สวัสดีครับผม คนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม มื้อนี้ ได้มาเฮ็ดเมนูอยู่ เอ่อเถียงนาตากอากาศครับผมอยู่ทุ่งไร่ทุ่งไร่ทุ่งนาเลยล่ะมื้อนี้ อากาศดีๆครับผม แต่เมนูนี้ ทะเลอีกแล้วครับ แต่ว่า แบบบ้านๆครับผม ตามสไตล์บ้านๆนี่แหละ นี่ครับกับทีมงาน เออเด็กสร้างผมครับผมนี่เออ ไอ้นอน โอ้บ่าวนนท์ครับผม
เด็กสร้างเอา สร้างปัญหา สร้างปัญหา สร้างปัญหาก็ได้
<laughs> บ่ คือแต่งตัวมาเรียบร้อยแล้วสิไปไต่หยังนี่
โอ้ยผู้ใดล่ะว่าแม่งกว่ากว่า
บ่โอ้
แล้วก็เด็กสร้าง
อืม
สร้างชาติ
<laughs> นี่ครับเมนูทะเลกันเลยครับผมเมนูกุ้งครับผม กุ้ง นี่หนึ่งกิโลครับได้นี่ครับนี่ แกะเรียบร้อยใส่เวลาแกะเป็นชั่วโมงหนึ่งพุ่นละมันตัวน้อย แต่ว่า พอดีทีมงาน
มีว่าเว้ย
บ่าวหอยบ่าวสงกรานต์เพิ่น
เขาไป
มา
ไปเฮ็ดนี่วะมันจะกวก
อันนี้นะครับ รับจ้างนี่ผมก็ได้ มีไฟแบบ แต่ว่าเฮ็ดแบบเมนูบ้านๆล่ะครับผม
หาพานกูที่มันต้องใหญ่
แบบบ้านๆนะครับแต่ว่าสิแช่น้ำปลาสิเป็นแนวใดแต่ว่าสิเฮ็ดแบบบ้านๆล่ะครับเพราะว่าอาจสิบ่ครบคืออย่างอยู่ใน
โอ้ย
อยู่ในบ้านอยู่ใน
อันอันอันด้วงน้ำหนองมันมันเป็นยังไงมันมันเป็นมันเป็นยังกวักบ่
เมืองนะครับแต่มันอยู่ทุ่งนานะครับอยู่นี่
กว่าเพื่อน
ครับเดี๋ยวผมสิเฮ็ดแช่น้ำปลาแบบบ้านๆ
กว่าเพื่อนนะมันหน่อย
<laughs> แต่ว่าในนี่หนึ่งกิโลเด้อครับเนี่ย กุ้ง สดๆเลย
หน้าหานแล้วแต่ว่าข้างหลังเนี่ยข้างข้างสองแสน
นี่ครับ แช่น้ำปลาแบบบ้านๆครับผม แต่เมนูทะเลแต่ว่า แบบบ้านๆครับผม
ข้างหลัง
แต่สิ่งนะแบบว่า
ใส่หาเก้าแห้งครับ
อืม
หาแปดก็ได้
เครื่องแต่เฮาสองปีเราเครื่องตัวเหนียวได้ค่าเครื่องตั้งแต่ เลยเที่ยเดียว ตาลำพูนออกไปเฮ็ดปวงตั้งแต่ตาม
เฮ้ย นี่ครับ
เยอะ
นอกกันจังซี่ล่ะบ่เก่งเอาไปย่องสองปีเฮ็ดใหม่ๆ มึงเฮา
นาวพร้อม
คักหน่อย มึงว่าซื้อ
เดี๋ยวสองเรียน
ขาดเน่าเลยครับ
ซื้อถือโยโต
ไว้รู้ทางทางเลย
แช่น้ำปลา
มันคำมันคูนเหรอ เมื่อนั้นสายพานยังขาดตัวมื่นออกไปแม่แหวะ
อืม
มือเฮาว่าไป
เลิกๆกัน
สายพานพัดลมมันนั่นขาดตั้งแต่หน้าพะเยไว้เอาเห็นแต่ในขิวอื้อรถบุฟอนแมวแล้วคอยขี่จนฮอดหน้าเนาะฮอดเปิดหมอน้ำบอกว่ามัน หยังเลย
ก็
ยังมาเสามาฮอดหยัง ฝาสูบเป็นไล่เป็นอะไร แมวแบบ
โอ้โห
ตาเนาะเป็นหยังเนาะฝาพัดลมมันตอนนี้ส่วนหลายอยู่ ระบายบ่ทันเนาะ คันแม่นขี่ไก่วันนี้เนาะ
บ่ใส่เบิดหรอกครับ เดี๋ยวทีมงานแซ่บ
ว่าใช่ ฝ่ายเพราะว่าเรื่องรถอีแตนนึงว่ะเพราะว่า
จะดูแต่มื้อนี้เกียร์น็อตเครื่องอยู่
นี่ครับแบบบ้านๆครับแช่น้ำปลากันเลย แล้วไปผักหอม
โอ้ยกินคุณบ่ให้แม่งก็เยอะ
เฮ็ดจั่งใดได้มันอั่น
ที่นั่ง
ต้องกินพุ่นแล้ว
น้ำเล็กเด่น
นี่ครับ
ทุ่งโตมัดหัวว่ะ
แขนนี่ถุงเสียงมันมัดถุงเสาอยู่เลย
ทุ่งโตมัด
ถุงเสีย
แค่
แต่
หัว
มาแต่แต่หน้าผากก็ยังเสียแต่กว่าอยู่วะ
หนูกูใส่โทรศัพท์ไว้เลยนี่ น้ำมันปวดประสาทนี่ เป็นห้องแบบไร ซื้อไปห้องบ่ได้เอาหยังเขาใส่อันโทรศัพท์ห้องซื้อแล้วนะ
นี่ครับเมนูแช่น้ำปลาแบบบ้านๆครับผมแต่เมนูทะเลอยู่
จังอ่าครับ เซ็กไก่ยังหลายบ่เซ็ก บ่อันนี้บ่ให้นี่อันนี้ เอาพริกเอาไว้นะกับบักเขือเทศ
อืมว่าแล้วเอาไปรถ
มันได้เอาออกมาแล้ว ใส่ใส่ ตั้งเลย
ถุง
ตั้งเอาเขาจะขึ้นไปเอาไว้เพิ่น
ว่าว่ากูเหงาค้ามนี่มันมันไปใจ
ใส่อีกนะอันใดเอามาได้
ไล่ถึงตัวมะขามสั้นตัวไปตัว
ว้าวก็พอแล้วมันคือกันนะ ปีมึงด้วย ปีมึงทน ว่ายิ่งหันหน้าหัน
นี่ครับ กุ้งแช่น้ำปลาแบบบ้านๆหนึ่งกิโลครับผมนี่ อืมเห็นไหมครับจวดจวดมาที่นี่
ลง
ได้เวลาแล้วครับ
พี่ให้มาตั้ง
ถึงมีออมหนูพร้อม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
อืม เอาครับผม
มีกันโซ่หมูสา
อืม
นี่กันนะ กุ้งแช่น้ำปลามาเนี่ย
เสียแบบบ้านๆ
มาทันนี้โอ้ย
แต่ เสียบอยู่แล้วครับผม
เมียมากกินหยังก็แซ่บ
อืม
หมูเลี้ยงหมดเลย
แม่นจ้ามันเป็นการกันตายเพื่อ อืมเด้อบ่เด้อ ถึงอยู่ถึงอยู่
ลุงบอกเขา ไม่ใช่บอกเขามา
บ่อัน บ่กินอยู่แล้ว
ใส่อ้อมหนูชัวร์
พูดแล้วจำว่าคำอยู่แซ่บเหรอ ออมหนู โอ้ยสอน โอ้มันแสบไปได้เฮ้ยบักที
มันเป็นอยู่เพื่อน เป็นพิงอะไรเดียว ขาสีฟ้าบางงางได้บ่
อันหมดเลยทั้งดากตัว มึงบ่กลัวร้อนป่ะแนวอ้อมหนูไว้สดป่ะ
ไอ้คือแจนมาละคือแจนมาให้ยุถอดบวกไฟตามา
อีแจนไปเอง
บอกถอดบวกไฟตามา
ไปเหี้ย
แล้วก็เป็นเล็กน้อยกับแฟนเขาเจ้าเขาเจ้ากัน เร่งข่อยเนาะ ปวดความหนูแม่กินเขาไปแสบเลย
อืม ว่ามันหยังหัวมันเป็น
โอ้ได้การอยู่ครับ
เป็นไง
นี่คนตัวเหรอยินเสียงคน
หืมเลยตัวตัว
ตัววะ
นอนถึงกว่าไผ
กรุงเทพเขาเอิ้นนกกวักได้กรุงเทพ
นกกวัก
เอาเบิ่นทีละสองนะครับ
โอ้ยเอาเลยครับเอาเลย
พักเท่าไหร่ อันบำรุงผิวยังไงครับ
อืม
บักเขือเทศ หูหนวกก็แล้วจม
อืม มื้อนี้มาเซาพื้นที่ของ เถียงนาตากอากาศของแท้เลยครับเนี่ยอยู่กลางทงเลยล่ะ
นายตำรวจนายตำรวจ
แซ่บๆครับกับมีออมหนูหอมด้วยครับเนี่ย เผ็ดบ่ครับเนี่ย
บ่
บ่ว่ะ
บ่าวนุ่นบ่าว บ่เผ็ดปานใดว่าซั่น
บาสเฮาใส่ของให้สองถัง
คอยคอยบ่ได้ตักเบิดเด้อนะครับเนี่ย พริกที่ตำไว้เบอร์
ครับผมเมียก็ลองมีหิวไปยังถังหยัง
อืมครับ เสียน้ำปลาแบบบ้านๆ
ครับซีแม่ผู้เว้านั่น
โอ้ยกินแล้ว
กินเบิดก่อนเด้
กินหลายคำแล้วค่ะ
บ่
อืม
อืม
มึง เยี่ยมแง่แบบมันเอ้าครับผม
หนูก็หาคือแซ่บครับ
คอยดีเนาะ
อืม อร่อยอีกแล้วครับผม
ขันเห็นหวยมันไม่ไม่ขุดมันหนีไม่ใช่หรอก อ้วนนะคือว่า
หมูเลี้ยงหนู
อืม สองตัวเดิม
แต่ต้องโดนบ่
อืม คือมันตายใกล้ต้องตายเนาะ แล้วมันขึ้นอย่างนี้เสียงห้องพร้อมเลย กีกกีกกีกอยู่
หนูยิ่งคือหนู
นึกว่าหมูเลี้ยงหนู
บ่
หมูเลี้ยงหมูโอ้เลี้ยงหนู
ยังบ่เสียอยู่เลยนี่
หนูตอนนี้อยู่
จริงบ่ ผมยิ่งกันแสง เดี๋ยวย่านยีเลยหนูย่านหนูชิ่งยีดีเลย
ย่านเลย หนูซิ่งเขาของเขาหนูคุกกาเขา
ได้การหัง
หนูคุกเขาหนูซิ่งกัดดากแลนอะไร
ได้การหังมุนเท่ๆนะเจ้า
จอบไรเนาะหนูซิ่ง
อืม
มองคำตาป่าเองเลยบุไม่ได้ไปไกลเชียว น้ำรถรถรถข้างวะ
บ่เบิดเด้ตอนอาจารย์น้ำหลายพร้อม
บ่ตั้งแต่ไฟขาดลงไปนะ
ตึกแหไหม ตึกแห
ขาขาด
อืม
ไปแล้วทำ
พอเพียงอีกไรนี่
ไปแล้ว
ยางน้ำหองอยู่บนบ่
ทำซาไปละ
จากฟ้าขาดขึ้นมาบ่มีน้ำจากไต่ลงไปเพียงนี้ แล้วก็เลือกขึ้นไปเรื่อยลงไปเรื่อย
ลึกขึ้นไปอะไรอย่าง
เลิกขึ้น โค ค้นขึ้นทั้งฟัง
เลิกลงเลย
เรื่องนี้มีไฟไงไต่เนี่ย
ยิ่งหนูว่ายางลงในห่วยงาม
จากจ้ากันจากมองฟ้าขาดขึ้นมาบ่มีน้ำแล้ว
จะของรถที่งานรถบัส
อืม
ไอ้แหวนมือใต้ไม่กวากเมาเลยผมมาเมารถบัสครับ
มาเด้อครับจะไปไต่แมงกวากไปไปเอารถ สายสามวาแล้วชิ้นแลนไปหาเลยครับ
ครับไปเมาเลยครับ แต่บ้านน้องกลางเอาอีแตนมาเลี้ยงคิ้วฮอดพิอัพเนาะ จากออกบ่ออกห้องอากอยู่ได้สองตัวแต้วกันนะไปที่นี่
โอ้ย
มื้อหนาวขี่รถบัสไปเลย
รอติดตามนะครับเด้อ
ว่าหยัง
ไปถามเขาเนี่ยนั่นอยู่ว่าต้องความมื้อนี้แล้วว่ากูถามซื้อเขาอยู่นี่คู่ละห้าร้อยยังบ่มีขายอยู่เลย
เฮ้ยยังเอาจับไฟมวยอย่างลูกแก อยู่บ้านกันโรดตามใช่
ทั้งร่วมเล่นบ่
มาหาหยังล่ะ
เอาเคอร์ฟิวเนาะแต่สี่ทุ่ม
บ่
เอาอย่างนี้เกินเยอะเลยครับเด้อ
แม่งกวางมันออกหาทุ่มเฮ็ดจังไดยังกินมันก็สั่นครับ
เนาะมันก็ไปได้สามทุ่มเลยว่ะ
อืม
สามสี่ทุ่มก็ไปออกอย่างนั้นไหม
อืมเขาไปตะเวนอยู่แล้วเนาะ
อืม
อืม
จักแล้ว
ไม่ได้สามทุ่มบ้าง
นอนอยู่น้ำกลางทุ่งตัว
ผมไม่ได้สามทุ่มนะครับบาง
อืม
อืม
เขาบอกว่าห้ามออกจากบ้านเกิน
แซ่บดีครับผม
สี่ทุ่ม
อืม
อันนี้ผม
ทางที่ทุ่มหาหมอ
อืม
เขาบอกก่อนนะ
เขาออกตะเวนถูกเนาะออกตรงหัวค่ำ
จักหนูอยู่แต่หน้าบ่ได้เขา
เดี๋ยวเขาไว้วัน
หันเขามาหนูยันอยู่ อืม
ว่าเป็นยังไงนี่จีจีจีเลย
เพื่อน
มา
เขาจะบ่ตั้งด้านจับเจ้าว่าหันเกิดที่ทุ่มเจ้าเจ้านี่ยังได้เกิดนะครับเด้อ
บ่นะ
ทางไปหน้าเพิ่น
อ้วยปวดได้ทัน เอื้อนไปบ้านเขาซวย
จะว่าสายบ้านของเสียงเข่งขัดกว่าบ้านเขาอีก
หืม มึงจะไปว่า
เจ้าจะไปตัว
เอาด้านเขาตั้งจนแจ้งแล้วบ้านของเสียง
แจ้งยังถามกูนอนอยู่หันไปยัง
มีตั้งได้แล้วกูต้อยยังกู
จากตีหนึ่งหอดแจ้งนี่แม่นรวดหมอใส่มาหาเอาอยู่หันเบิดขึ้นกูวันแท่งใหม่รวด บ่จับมึง
เมื่อยิ่งปืนท้อง
อ่าครับผม เฮ้ยจังหน่อยก็เกลี้ยงตับครับผม
บัวปเดียวหมดเลยครับ
อืม
กินเนี้ยไข่กุ้งไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
กูกินอยู่
โอ้
ข่อยใส่หลายๆก็เพื่อข่อยนี่ละ
เพิ่นมีสอนเดี๋ยวเพิ่นเลย เพิ่นแน่เห็นว่าไม่ได้ไปกินมาได้ข่อยข่อยรวบเลยเด้
อืม เอาเลยครับเอาเลย
ไข่กุ้งเนี่ย
อืมไข่กุ้งหนึ่งกิโลได้เนี่ย กับออมหนูหอมครับ
เผ็ดมันไม่ทิบ
คอยเอาออกให้แล้ว เครื่องของเครื่องเงิน
เดี๋ยวว่าปีหน้านี่มาเอาไว้กระจันผู้เดียวป้าดีละปีหน้านี่
มันแสบอืม
ต้นว่านเนี่ยอยู่นี่ห้อย
ยังบ่
ยวนเข้มนายมั่ว
ยัง
ตัวข้าวไว้กัน
อืม
ปีหน้ามาเอาอย่างนี้ละปีหน้า ใช่
อืม
ปลาของไอ้ควนเพื่อน
นี่นี่นี่
อากยัง
จักรจันทร์ มองได้อีก
อืมไปทางหน้า
หืม
ทางลัดหน้าเพื่อนผุนป้านฟังใต้เมือง
คิดฮอดเด้บ่
โลกเขาไต่
นี่ครับสุดยอดอีหลีครับผม
เด็ก เมื่อบ่เป็นหน่อยแล้วเจ้า
กุ้ง
โอ้อยู่ไสดิบ่เห็นจัก
นี่ป้าของอีนี่ถ้า
แช่น้ำปลาแบบบ้านๆครับผม
สร้างคนมาพอมือแรกได้ไปสองพันหมดเลยเจ้า
เออแม่นอีหลีอันนี้
ก็ไปแอบ
ก็ไปแอบ
เงินเต้าบอก
เขาปีเขากับบ่จักหูเขาเอง
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ยินแต่แต่ว่าบ่อยู่
ผมนอนนา
อืม
มันน่าจังไดเฮ้ยบักม่วงเขาเจ้าไปฮอดเขาอย่าเอา ลูกตะกั่วปัง ไปฮอดหมากับเฮาเราหันเนาะเฮามาอยู่ไป
เออก็บอกว่าเป็นเฮ็ดได้ซั่นน่ะ
บ่
อืม
แบบแบบบู๊บ่ลูกท้อง
อ๋อก็ยังว่าขี่รถมาครับลูกลูกสาวเจ้าคุยน้ำก็บ่ตอบเนาะ เป็นยังไงจุกอยู่บอกเลยว่าถามอยู่เนาะ
ข่อยขี้เมียนี่บ่แล่นตั้งแต่พี่ละแต่หน้าพญไปป้าวรถที่จอดอยู่เขาว่าทางมือ มันเกินเฮ้ย หน้าพญขุนผู้เดียว
โอ้เรียบอกหน้าคนเดียวแน่แล้วคนเดียวอะไร
ขุนเนี่ยขุนจานนี่ละเดี๋ยวดอนเดียวละ
โอ้สุดยอดครับผม อืม
หันละจักจันมันสิไปไสอยู่เลาะหันละ
สดน้ำอยู่เลย
คือว่าเขาขี่มาซื้อสร้อยซื้อเสียงไอ้โม่ขึ้นมาปุ๊บ
โอ้ย
อยู่ข้างทางซ้ายทางขวาของไฟ
แซ่บดีแล้ว แบบบ้านๆ
พระเจ้าเขาเซ็นนี้บ่เนี่ย
บ่แซ่บเลยครับจนเบิดละครับ
เลยอันมองป้าม่วงก่อนพอไอ้โม่
เจ้าได้กินเขาวบ่ล่ะ
โอ้ยค่อยค่อยค่อยกินอิ่มแล้ว
จะมีทางเดียวซ้ายบ่ บ่เดียวขวา
บอก อันขอโทษนะครับหนูเมียเป็นนาย
ป้าเสียงมันไปแม่ป้าม่วงมันจะมีทั้งสองฝั่งนั่นบ่
หิว
กินรสจ้า
เออเขาเรียกขวาไปเนี่ย
ครับ
ไม่ยากหรอก
บ่ถามว่าป้าของผู้ใดเนี่ยซ้ายขวา
ปลาของไอ้ควนฟัง
น้ำกับบ่เหลือครับผมบริษัททีมนี้เนี่ยผมเลยซดเองครับผมแซ่บอีหลี
ไอ้แอบก็มันพ้นวานผ้าไปไต่เล็กจันทร์ทุกมันห่วงเงี้ยเงี้ยเงี้ยเฮ้ย
จนโหได้ดับไฟยางไปหอดกวางเขาหนูหรอก ตัวหนูมีเงินหน่อยเองเร็วผม
ฉีกแล้วว่ะ เอออันไอ้ยังก็เจ๊กจานเจ๊กจาน
ต้องเนาะเฮ้ย
อืม
เจ๊กจาน
มันต้องไล่กัน
ที่
นี่ครับ
ที่เงินหน่อย
จีจ้าหวานอ่ะ
ทีมงานก็เลย
ไอ้จีจาน
ผมเห็นบาทกู
ไต่แมงกอกพร้อมครับ
ไปพ่อกันอยู่บางทีไกลแล้วว่า
กิน เมนูกับแก้มกินข้าวกินหยังน้ำกันนะครับผม
โอ้คือมีเงินแต่ว่านั่น ยืมไปสิบบาทแน่ว่านั่น ย่างไปย่างมากว่าเจ๊นั่น
ไปไปที่นี่จะพาไปเที่ยว
ฉีก อะไรยิงเหรอเด้อ
โอ้ย เดี๋ยวหนูเดี๋ยวให้เอาน้ำ
นี่ลงมา ว่า
ฮะ
ที่คนนั่งเรื่องหมอที่หลัง
กินหนึ่งตัว โอ้กินได้คนสั่งงานเท่าไหร่
โอ้ สุดยอดครับผมมือนี้
ขึ้นรถคันไหนนี่
รถกระบะ โอ้แต่ว่าสุดท้ายเลยครับบัดที่นี่
โอ้ย หมดแรงเยอะครับอ้าวสามสี่เดเด้
เด้เด
ครับผม มาผีแล้วครับไม่หมดแรงกันน้ำกัน
จ้า
ครับครับ
นี่ครับอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา บ่าวเพิ่นสิกลับเถียงหน้าเพิ่นได้บาทที่นี่
คุณนะครับ
อืม อืม โอ้แมงก็หลายคักครับผม
โอ้ยแม่งหลายครับครับ เราทาง
เอาสตาร์ทเถิน
เอาเจ้าต้องถอยออกก่อนตัวครับ
บ่สตาร์ทรถ
โอ้ยไม่ยากครับบอกเอาไว้สั้นบอก
อืม อืมมัดไว้เนี่ยมันสิเหี่ย
เดี๋ยวโอ้อันนี้ทีวีขายตลาดนะครับ
จ้า เพิ่นมีฮอดแนวอั่นแขวนเสื้อผ้าพร้อมเด้
อันนี้มันแม่นครับสาขาครับ
อืม
ของเก่าเพิ่นเอาไปโมดิฟายครับ
เพิ่นมารถส่วนตัวเด้อครับเพิ่นมารับจ้างเด้อมื้อนี้
ห้าน โอ้ยรับจอบแน่นะ
เพิ่น รับจ็อบพอได้ อยู่ได้กินพอได้ ซื้อขนมนมเนยครับผม
ที่เราก็ยากยากเลย
ซื้อเหล้าพร้อม <laughs> เพิ่นอยากจวดครับผม
ลงไว้ขึ้นมา แล้ว
มันสตาร์ทขึ้นจั่งจั่งจะขึ้น ครับ
เอาได้ป่ะที่นี่เฮาตาม
กลับเด้อครับบัดทีนี้ มื้อนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงครับผม หลับฝันดีครับผมฝันเอาเลขเด้อวันที่สิบหกก็เลย ว่าเลขออกแล้วแม่นบ่
เออแม่นอยู่บ่เฮ้ย
แม่นแล้ว
เฮาสิซื้อเลยเฮาสิจักคักแล้ว
อืม
มื้อนั้นห้องบอกคักคัก น่ะน่ะอย่าเพิ่งไปเด้อ
อืม
สองรอบ
สตาร์ทมือรุ่นนี้ดีสุดที่สุดแล้วครับ ครับผมอยู่ดีไม่แห้งครับร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนครับ Good night ครับผมหลับฝันดีเพิ่นสิกลับบ้านแล้วครับผมกลับเถียงนาเพิ่นแล้วอยู่ดีไม่แห้งครับผมสวัสดีครับ